ทุกท่านนะครับบขสเปิดให้บริการแล้วนะครับเดินทางไปไหนทั่วไทยขายได้หมดเลยนะครับขายทุกที่นะครับ วันนี้ไม่มีคนเลยนะเงียบเหลือเกิน
ขึ้นฮอดบ้านเด้สิเมื่อบ้านนะไปสปปลาวขายตัวอยู่ไสเนาะ
อ่ะสวัสดีครับคุณลูกค้าเดินทางไปไหนครับผม
สิไปสปปลาวมื้อแลง
สปปลาวบอกอ๋อมีค่ะซื้อได้ตรงนี้เลยค่ะของบขสจ้ะ
ด้วย อันมีเที่ยวจักโมงแน่เนาะ
มีทุ่มหนึ่งค่ะทุ่มหนึ่งและสองทุ่มค่ะเอาขึ้นไปเล่าจะ
อันสิไปเที่ยวแปดโมงแลง
เอาแปดโมงแรงใช่ไหมเอารบกวนขอพาสปอร์ตด้วยจ้า
ด้วย
โอเค โอ้โอ้โอ้อ่านแป๊บนึงนะ นั่งตรงไหนดีคะนั่งที่นั่ง
แถวแถวหน้าที่กระจกก็ได้
ติดกระจกเมารถป่ะคะ
โดย
โอ เคขอเบอร์โทรหน่อยจ้ะ
อันศูนย์แปดก็ต้อง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวรอตั๋วสักครู่นะจ๊ะค่าตั๋วเก้าร้อยบาทค่ะ โอ้ หนึ่งนะอุปกรณ์ก็เยอะเหลือเกิน
มีเงินทอนบ่
ฮะ
มีเงินทอนอยู่บ่
มีมีจ้ะ
เออแสดงว่าไหนพอดีนะ
เอทอนหนึ่งร้อย ตั๋วโดยสารนะครับขึ้นรถช่องสิบเจ็ดนะคะเดินออกไปประตูนี้นะครับอยู่ด้านทางนี้นะครับ
โดยโดยโดย
มีพาสปอร์ตคืนค่ะ โอเคขอบคุณนะคะโอกาสหน้าใช้บริการบขสใหม่นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณอาร์มวันนี้เป็นไงบ้างคะพักผ่อนเพียงพอไหม
วันนี้การพักผ่อนเต็มร้อยนะครับ เตรียมบริการผู้โดยสารเต็มที่นะครับ
ค่ะผู้โดยสารเดินทางไปไหนคะ
ไปสปปลาว
ขออนุญาตดูตั๋วด้วยนะคะ คันนี้เลยค่ะ
ดึงดึงเกี่ยววะ ดึงเกี่ยววะ
ขออนุญาตเก็บสัมภาระนะคะผู้โดยสารลงไหนคะ
อ่ารักแฟนได้
หลัก
ด้วย
ผู้โดยสารครบแล้วค่ะคุณอาออกเดินทางได้เลยค่ะ
ถ้าเราไม่มีนี่เราไปไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน บริษัทขนส่งจำกัดมีความยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเดินทางไปยังสปปลาวปากเซ การเดินทางเที่ยวนี้ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง สิบสี่ ชั่วโมงโดยประมาณ และจะถึงจุดหมายปลายทางเวลา เก้านาฬิกา ทั้งนี้บริษัทขนส่งจำกัดได้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่าน จึงจัดให้มีพนักงานขับรถสองท่าน ท่านแรกกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่คือนายวิรัต อินวงศ์ท่านที่สองที่จะมาทำหน้าที่สับเปลี่ยนคือนายธนินสมสวย และดิฉันนางสาวน้ำฝนศรีชูทำหน้าที่พนักงานต้อนรับในเที่ยวนี้ค่ะ ดิฉันขอแนะนำอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยภายในรถคันนี้นะคะ เก้าอี้ของท่านสามารถปรับเอนขยายช่วงห่างโดยยกคันโยกบริเวณด้านข้างเก้าอี้ของท่านนะคะ ห้องน้ำห้องสุขภัณฑ์จะอยู่บริเวณด้านท้ายรถ ถังดับเพลิงจะอยู่บริเวณด้านหน้าและด้านท้ายรถ ประตูฉุกเฉินจะอยู่บริเวณด้านท้ายรถ ค้อนทุบกระจกจะติดอยู่บริเวณเสาข้างรถ และใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่าน กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางด้วยนะคะ ดิฉันขอเรียนให้ท่านผู้มีอุปการะคุณทราบว่าการเดินทางเที่ยวนี้ขอให้เป็นการเดินทางที่ปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ในระหว่างการเดินทางเราจะบริการท่านด้วยอาหารว่างและน้ำดื่ม รถของเราจะจอดพักให้ท่านรับประทานอาหารที่ร้านอาหารหนึ่งเก้าเก้าอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
บังคับมาแล้วก็หนีมาก่อนนะ ประเด็นนะ ประเด็นคือไม่รอเนี่ย
หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการสิ่งใดสามารถสอบถามได้ตลอดระยะเวลาการเดินทาง ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้รับความสะดวกสบายจากการบริการของบริษัทขนส่งจำกัด ขอบคุณค่ะ
ให้เอาวิดีโอนี้มันไปให้มันดูนะมันจะ
อืมผ้าห่มหอมจังเลย สวยมาก ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแจกผ้าห่มนะคะ
ลักเมื่อไปที่ไหน
ไม่ได้ค่ะผู้โดยสารใช้เสร็จแล้วต้องวางไว้ที่เดิมนะคะ
เมื่อบ้าน
มีบริการให้ใช้แค่บนรถนะคะ
โดยนึกว่าเอามือเงินได้ไหม
ขออนุญาตนะคะ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารว่าง
หาดไม่มีอยู่จริงผมไม่เคย
กินนั่งรถเดี๋ยว
ใช้อยู่บางครั้ง
ได้ค่ะ
ไม่ไหว ชนหัวผู้โดยสารจริง พี่ใช้หาดไหม
คุณนาเป็นยังไงบ้างคะ
ขับรถเรื่อยๆถ้ามีโค้งข้างๆก็มีกำลังใจครับ
สวย เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้รถโดยสารได้นำท่านมาถึงจุดหมายปลายทาง คือสถานีขนส่งปากเซโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ก่อนที่ท่านจะลงจากรถกรุณาตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ดิฉันในนามบริษัทขนส่งจำกัด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติใช้บริการ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในการเดินทางครั้งต่อๆไปของท่านเราจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอให้ทุกท่านเดินทางต่อไปโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณ บริษัทขนส่งจำกัดขอบคุณที่ใช้บริการนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
โดยโดยเดี๋ยวสิมาใช้บริการใหม่เด้อ อันใช้บริการใหม่บริการดีดีนะประทับใจอ่ะเดี๋ยวสิมาใหม่ โดย
อ่า ผู้โดยสารบอกว่าประทับใจนะครับเดี๋ยว
ไม่โดยโดยภาษาลาวเขาเรียกว่าจ้า จ้าพระเจ้าค่ะ
ครับผมเดี๋ยวยังไงคุณอาขออนุญาตพักผ่อนกันนะครับขับรถมาเหนื่อยเนาะยังไง
ใช่โดยโดยภาษาลาวเขาเรียกว่าค่ะค่ะ
ฝากดูแลรถด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จะลืมตามไปนะครับ
ค่ะเจอกันตอนเย็นนะคะคุณอา อุ๊ยผ้าห่มสวยขนาดนี้เอาไปใช้อยู่บ้านดีกว่า
อ้าวน้องฝนมาถึงแล้วเหรอจ๊ะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะพี่ก้อย
แล้วนี่จะเอาผ้าห่มไปไหนจ๊ะเนี่ย
หนูจะเอาไปใช้อยู่บ้านผ้าห่มมันสวยแล้วหอมมาก
จะได้เหรอจ๊ะ
ก็หนูอยากได้อะ
ไม่ได้นะ
เธอทำอะไรกันสาวๆนะ
สวัสดีค่ะหัวหน้า หัวหน้าสวัสดีค่ะ
ต้องแนะนำตัวไหมผมเป็นนายสถานี
หัวหน้าหัวหน้าสวัสดีค่ะ
อะไรครับอ๋อสวัสดีครับ ประจำที่สนเขตนะเขตแปดปากเซเอาพวกเธอทำอะไรกันเนี่ย
ก็หัวหน้าเนี่ยค่ะน้องใหม่เขาจะเอาผ้าห่มไปใช้อะค่ะ
คุยคุยอะไรกัน แล้วเธอจะเอาไปใช้ทำไมอ่ะ
หนูจะเอากลับไปใช้อยู่บ้านมันสวยอะค่ะมันสวยมันสวยแล้วมันก็หอมเห็นไหม
เธอมั่นใจใช่ไหมว่าหอมเนี่ยเอามาดมหน่อยสิ ตากลับ พอหอมมันไม่ได้ผ้าห่มมันเป็นทรัพย์สินของบริษัทอีกอย่างนะเราอยู่ด้านบริการเราต้องมีจิตสำนึกคุณธรรมที่ดีห้าประการด้วยกัน พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและก็กตัญญูเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นหน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับด้านบริการ เราก็ต้องทำให้ดีและคู่เราก็ควรจะปฏิบัติตามจรรยาบรรณของบขสด้วย เห็นไหมเห็นเล่มนี้ไหม เห็นไหม
อ๋อ
อ่าคู่มือการกำกับกิจการดูแลที่ดีนะฮะและจรรยาบรรณฉบับที่ปรับปรุงฉบับที่สี่แล้วนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะฮะเอาไปอ่านกันนะมีหลายเล่มอยู่
หนูยังไม่ได้เลยค่ะ
เอาไปเปิดดูหน้า หกสิบห้านะข้อที่หนึ่ง
เหมือนคำขวัญการกำกับดูแลกิจการ
สวยมากเลย
ปฏิบัติตัวอย่างซื่อสัตย์
ที่ดีใช่ไหมคะหัวหน้า
ทุ่มเท นะแล้วก็มีแสวงหาผลประโยชน์ เข้าตัวเองไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมแล้วก็ไม่นำความลับของบริษัท ไปเทในทางที่ผิดเข้าใจไหม โอเค
ค่ะเข้าเข้าใจค่ะหัวหน้า
เหมือนคำขวัญการกำกับกิจการที่ดีใช่ไหมคะหัวหน้า
ใช่แล้ว ต้องพูดพร้อมกันเหรอเนาะสามสี่เต็มจิตบริการ
ผลงานโปร่งใส
สุขใจธรรมาภิบาลมุ่งทำงานเพื่อบขส
สุขใจธรรมาภิบาล มุ่งทำงานเพื่อบขส
เย้ อ่า
ขอบคุณครับ มีมีเพลงไหม
มีเพลงไหมมีเพลงไหมครับ อ่า อ่ะไม่มีนะครับเต้น
อ๋อ น่าจะขอจากทีมเมื่อกี้นะเพลงอ่ะ
อ่ะ ครับอ่าโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับฝ่ายธุรกิจเดินรถนะครับนี่เรียกได้ว่า
ขอบคุณครับ
ยกเอาพี่ๆที่ปฏิ